สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครที่ปรากฏออกมาใน End Credit ของ Eternal อย่างตัวของ Eros กันดีกว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะดูตัวละครนี้เพิ่มมันอย่างมากเลยเนาะเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็รับบทโดยนักร้องชื่อดังอย่างแฮร์รี่สไตล์นะครับ ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของ Eros มีอะไรน่าสนใจในเรื่องกันบ้าง ถ้าอิงกันตามใน comic เนี่ยนะครับผมเขาก็คือน้องชายของ Thanos ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆเลยนะครับ แล้วตัวของ Eros เองเนี่ยมีพลังที่เรียกได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามของพี่ชายเลย เพราะว่าพี่ชายเองเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าเป็นชาวไททันก็จริง แต่มียีน Deviant อยู่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันกลายพันธุ์กลายเป็นตัวไอ้มันม่วงมีผิวสีม่วงน่าเกลียดน่ากลัวถูกไหมก็มีคนเนี่ยรังเกียจเขาเยอะแยะเลย ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผม Eros เป็นเหมือนตัวแทนแห่งความรักเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยนะครับผมมีพลังที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกรักใคร่ตัวของเขาได้ คือเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับผมตั้งชื่อ nickname เอาไว้ว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกัญชาเคลื่อนที่เลยนะครับคือไปอยู่รอบข้างใครเนี่ยคนนั้นก็ฟินไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่า Eros เองเนี่ยก็ยังเป็นเสือผู้หญิงแห่งอวกาศด้วย แต่โอเคเรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวใน comic นะครับแล้ว Eros เองจริงๆก็จะมีชื่อแบบฉายาอะไรอีกเต็มไปหมดเลยหนึ่งในฉายาที่ดังมากๆของเขาเนี่ยก็คือ Star Fox ครับทีนี้เองเนี่ยพอมาในเรื่องของหนังเนี่ยนะครับก็จะมีฉายาแบบของเขาอะโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นนิดหน่อยนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องราวน่าสนใจอะไร สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่บอกว่าเขาเป็น brother of Thanos นะครับผมเป็นพี่น้องกับ Thanos เนี่ยแต่กลายเป็นว่าโอเค เราได้รู้เรื่องราวจากหนัง Eternal มาว่า Eternal เองเนี่ยไม่ได้สิ่งมีชีวิตที่ขยายพันธุ์ได้ พวกเขาเป็นเหมือนหุ่นยนต์ไม่ใช่หรือไงกัน พวกเขาได้ถูกสร้างมาโดย Celestial และมีหน้าที่ในการดูแลการกำเนิดของ Celestial ต่างหาก งั้นที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยถ้าอิงตามความรู้นะตอนนี้ของ MCU ที่ปรากฏออกมา หลายๆคนก็อาจจะตีความกันไปว่า งั้นแปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้พี่น้องจริง ๆ กันหรอกนะครับผม แต่โอเค ถูกสร้างมาในชุดเดียวกันหรือเปล่า อารมณ์เหมือนกับ Eternal ที่มาที่โลกเนี่ยก็คือโผล่มาเป็นเซตเดียวกัน แล้วก็เล่นบทเป็นพี่น้องกันอะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้ตัวของ Eros เนี่ยกลายเป็นน้องชายของ Thanos แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับผมจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมและนั่นทำให้ตีความใหม่เลยนะว่า Eternal เนี่ยอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับแบบที่เป็นหุ่นยนต์ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ หรืออาจจะเป็นในเวอร์ชั่นที่สามารถขยายพันธุ์ได้ เป็นแบบว่า Eternal ที่อาจจะดัดแปลงตัวเอง หรือว่าเป็น Eternal ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในการดูแลของ Arishem นะครับผมอาจจะมี Eternal หลายแบบไง Celestial แต่ละตัวเนี่ยมีเต็มไปหมดถูกไหมก็อาจจะมี Celestial ที่สร้าง Eternal แบบหนึ่งมา Arishem ก็สร้างแบบหนึ่งไป ก็คือมีแบบที่ Eternal เนี่ยสามารถสืบพันธุ์ได้แล้วก็สืบพันธุ์ไม่ได้ เพราะจากข้อมูลล่าสุดนี้นะครับผมตัวของ Eros กับ Thanos เป็นพี่น้องกันจริงๆนะครับผมมีพ่อคนเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้พี่น้องแบบร่วมสายเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นพี่น้องต่างแม่นะครับมีแม่คนละแม่กันเท่ากับว่ามีพ่อคนเดียวกัน แล้วก็มีแม่คนละแม่ แบบนี้เองเนี่ยมันอาจจะไปเข้าท่าเข้าทางได้กับเรื่องราวของ Ego the Living Planet หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้ว Ego เนี่ยเป็นพ่อของ Thanos เออ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเปิดวาไรตี้ให้เราได้รู้ว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยการกำเนิดของ Eternal น่าจะมีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็มี Celestial เนี่ยอยู่อีกมากมายหลายตัวด้วย ณ ตอนนี้สิ่งที่เราได้รู้มาเนี่ยตามที่บอกกันไปในคลิปถึงเรื่องชาติกำเนิดของ Eros และ Thanos เราสามารถยืนยันได้แล้วว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดมาจาก Eternal จริงๆ แล้วก็ไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นในรูปแบบเหมือนหุ่นยนต์เหมือนกับ Eternal ที่มาที่โลก และทั้งสองคนนี้มีพ่อคนเดียวกันแต่มีแม่คนละคนเท่ากับว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็น half brother กันนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Eternal เองอ่ะอาจจะสืบพันธุ์กันเองไม่ได้ แต่ถ้าในกรณีที่ Eternal เนี่ยไปสืบพันธุ์กับมนุษย์โลก หรือว่าไปสืบพันธุ์กับเผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยอาจจะได้นะครับผมก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าโอเค พ่อของ Thanos เนี่ยอาจจะเป็น Eternal ที่ถูกสร้างมาโดยอาริเชมนั่นแหละ แล้วกลายเป็นว่าพอไปตกหลุมรักผู้หญิงคนนึงเนี่ยโอเคก็มีลูกออกมาเป็น Thanos แล้วจากนั้นก็ไปตกหลุมรักอีกคนนึงมีลูกออกมาเป็น Eros ทำให้กลายเป็นเหมือนลูกครึ่งระหว่าง Eternal กับอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่ผสมไปซึ่งก็อาจจะหมายถึงชาวดาวไททันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ที่ถูกปรากฏออกมา แล้วก็ทฤษฎีต่างๆที่เอามาวิเคราะห์กันนะครับผมสิ่งที่ยืนยันได้และถูก confirm แล้วก็คือตัวของ Thanos และ Eros เป็นพี่น้องกันจริงๆ มีพ่อคนเดียวกันแต่ต่างแม่ที่เหลือเนี่ยยังเป็นแค่บทวิเคราะห์อยู่นะครับผมยังไงเดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวตัวของ Eros นั้นจะปรากฏตัวออกมาอีกทีใน Eternal ภาคสองนะครับผมยังไงก็รอติดตามชมกันได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ